วันนี้จะพามาแช่ฟางเพื่อปลูกเห็ดฟางนะคะ
นี่นะคะ EM ค่ะเราเพิ่งซื้อมาค่ะ เราจะใช้ประมาณ2ฝาค่ะ2ฝาตัวนี้นะคะ เพื่อให้อันนี้แบบเข้มข้นค่ะ เพื่อให้ฟางนะคะฟางมีการย่อยสลายเร็วขึ้น ทีนี้จะแช่ด้วยกากน้ำตาลค่ะ กากน้ำตาลนี่เราจะประมาณ 50 ซีซีแล้วกัน นี่ค่ะกากน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวชิมเราจะขยายอีกทีหนึ่ง ละลายก่อนนะคนให้มันละลายก่อน เพราะว่าถ้าเราเทใส่แล้วจะคนมันจะยากคนตรงไอ้ภาชนะ ใช้ตวงเลยค่ะ เหลือตวงเราเลย บางคนถ้าไม่มีก็แช่น้ำเปล่าก็ได้นะคะอย่างน้อยก็6-8 ชั่วโมงค่ะหรือว่า1คืนนะคะ อันนี้รีบทำเร็วก็ซื้อเชื้อเห็ดมาแล้วนะคะเดี๋ยวมันจะแก่เกินไปก็เลยแช่ประมาณ6-8 ชั่วโมง นี่นะคะฟางเราใช้เป็นฟางอัดก้อนค่ะ เราก็เลือกเอาตัวที่มัน สมบูรณ์คือว่ามีหญ้าไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นไปได้ใช้ฟางใหม่ก็จะดีนะคะมันก็จะออกแต่อันนี้เรามีฟางเก่าเราก็ใช้ฟางเก่า บอกว่าถ้า2 กิโลได้ประมาณ1ตะกร้า แต่อันนี้ของเราจะทำประมาณ6 ตะกร้าค่ะ เดี๋ยวถ้าน้ำมันนี่เราก็เติมน้ำได้อีกค่ะ เดี๋ยวฟางมาใส่ก่อน
แช่ฟางอย่างน้อย 6-8 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าแช่ไว้1คืน ครบเวลาแล้วเราก็เอาขึ้นจากน้ำนะคะ วาง ไว้ให้มันสะเด็ดน้ำก่อน อาจจะใส่ กระสอบไว้นะคะ เพื่อสะดวก ครบเวลาแล้วเราก็เอาขึ้นจากน้ำนะคะ วางให้สะเด็ดน้ำ อาจจะเอาใส่กระสอบเพื่อสะดวกในการปลูกนะคะ สำหรับการแช่ฟางก็ เสร็จสิ้นค่ะ เจอกัน EP 2 การปลูกนะคะ